ไม่มีใครมาเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล แต่แล้วเสียงเด็กชายคนหนึ่งตะโกนว่า แม่ครับผมกลับมาแล้ว คุณคิดว่าเป็นใคร เหตุการณ์นี้ทำให้แม่ใจสลายหรือความหวังกลับคืน อย่ากระพริบตาเพราะเรื่องราวต่อไปจะทำให้คุณช็อกและสงสัยจนวินาทีสุดท้าย แสงไฟสีขาวในโถงโรงพยาบาลสว่างจ้า เย็นเฉียบจนขนแขนลุก กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อหนักแน่น ลอยปะปนกับกลิ่นยางจากรองเท้าพยาบาล แม่ถูกวางอยู่บนเตียงเดิม ข้างกายเงียบเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีเสียงถามไถ่ มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรคงที่ ดังตึกๆ เหมือนเต้นทับหัวใจของเธอ เธอหันหน้าไปทางประตู รอใครสักคน รอจนดวงตาเริ่มแสบ รอจนลมหายใจสั่น รอจนหัวใจเริ่มหนักเหมือนถูกกดด้วยมือที่มองไม่เห็น เสียงฝนกระทบหน้าต่างดังแผ่วเบา อากาศเย็นรั่วผ่านช่องประตู ลมหอบหมอกเข้ามาในห้อง ทำให้เธอรู้สึกเหมือนร่างตัวเองจมหายไปทีละน้อย พยาบาลเดินเข้ามา ตรวจสายน้ำเกลือ ยิ้มบางๆ ก่อนเดินจากไป ความเงียบก็ไหลกลับเข้ามา เหมือนน้ำมืดสีดำ แม่หลับตาช้าๆ หูของเธอเริ่มไวต่อทุกเสียง เสียงฝีเท้าคนเดินผ่าน เสียงเด็กหัวเราะจากห้องไกลๆ แต่ไม่มีเสียงที่เธอรอ ลมแรงพัดประตูห้องกระทบผนัง ดังปัง จนเธอสะดุ้ง ร่างกายสั่นวูบ ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนกลัวว่ามีอะไรบางอย่างยืนอยู่ในเงามืด เธอจ้องไปที่ประตู ลมหายใจขาดห้วง หัวใจเต้นเร็วราวกับพยายามหนีจากอก แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากปลายโถง เป็นเสียงเด็กผู้ชาย ดังชัด ใส เหมือนกรีดกลางความเงียบทั้งชั้น แม่ครับผมกลับมาแล้ว เสียงนั้นตวัดเข้ามาในห้อง แรงจนเหมือนลมพุ่งชนหน้า กลิ่นดินเปียกฝนลอยตามเข้ามาด้วย ทำให้หัวใจของแม่หยุดนิ่งไปชั่วขณะ เธอพยายามดันตัวขึ้น มือสั่น ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงฝีเท้าเด็กดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ชัด หนัก แต่ท่วงทำนองของเสียงฝีเท้านั้นทำให้เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั่วสันหลัง ประตูห้องค่อยๆขยับ เหมือนมีคนใช้แรงเพียงปลายนิ้วดันมันเข้า ช้า นิ่ง ผิดธรรมชาติอย่างบอกไม่ถูก ประตูค่อยๆแง้มออก แผ่นไม้เสียดสีกับขอบเหล็กดังครืดเบาๆ เสียงนั้นแล่นเข้ามาในอกของแม่ เหมือนมีใครกำลังกรีดประสาทของเธอทีละเส้น เธอมองลอดช่องว่างของประตู แสงไฟจากโถงทางเดินสาดเข้ามาเป็นเส้นยาว เหมือนเส้นมีด ตัดความมืดในห้องให้เป็นสองส่วน เงาของเด็กเล็กสะท้อนบนพื้น รูปร่างเล็ก หัวกลม แขนสองข้างแกว่งเบาๆขณะเดิน แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันช้าเกินไป ช้าจนผิดปกติ เหมือนเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กที่มีเลือดและลมหายใจ แม่กลืนน้ำลาย ลำคอตึงจนเจ็บ มือกุมผ้าห่มแน่นจนปลายนิ้วชา เสียงฝีเท้านั้นหยุดตรงหน้าประตู แต่เงากลับยาวผิดกว่าขนาดตัว ยืดออกมาบนพื้นเหมือนสายเงาที่มีชีวิต ขยับไหว เหมือนกำลังมองตอบกลับมา แม่สูดลมหายใจลึก กลิ่นน้ำยาในห้องแรงขึ้น ทำให้เธอเวียนศีรษะ แต่เธอยังต้องไป เพราะหัวใจสั่งให้ดู แม้สมองจะร้องห้าม แล้วใบหน้าของเด็กชายก็ค่อยๆโผล่ผ่านบานประตู เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็ก หน้าตาเปียกฝน เสื้อเชิ้ตตัวบางแนบติดกับผิว ผมเปียกจนหยดน้ำไหลลงใบหน้า เขายิ้ม ยิ้มที่ควรเป็นเรื่องดี ยิ้มที่แม่ควรผกอด แต่แววตาของเด็กคนนั้น กลับว่างเปล่า นิ่ง ลึกเหมือนบ่อน้ำที่ไร้ก้น แม่ครับผมกลับมาแล้ว เขาทวนอีกครั้ง เสียงเดิม น้ำเสียงอ่อนโยน แต่สั่นปลายประโยค เหมือนเสียงถูกขับออกมาจากลำคอที่เย็นจัด แม่พยายามฝืนลุกขึ้น หลังเจ็บร้าว หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอกระพริบตาเร็ว เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่ภาพหลอน เด็กชายยกมือขึ้น ชา มั่นคง นิ้วทั้งห้าเรียวขาวจนเห็นเส้นเลือด แล้วเขาก็ชี้มาที่เตียงของเธอ ผมรอนานมากนะครับ แม่ขมวดคิ้ว ค่อยๆส่ายหน้า ความกลัวไหลขึ้นมาจากปลายเท้า ผ่านท้อง ขึ้นมาถึงอก เหมือนน้ำเย็นที่ค่อยๆเอ่อเข้ามา เด็กชายก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เท้าของเขาเปียก หยดน้ำจากรองเท้าทิ้งรอยไว้บนพื้น แต่รอยเท้านั้น เหมือนเล็กเกินกว่าขนาดตัวจริง เล็กจนดูผิดรูป เหมือนรอยของเด็กที่อ่อนแอมากกว่านี้หลายปี แม่ตัวสั่น สายตาไม่กล้ากระพริบ กลัวว่าพอหลับตาแล้วลืมขึ้นมาอีกที เด็กคนนั้นจะยืนอยู่ตรงหน้าเธอ กลิ่นดินเปียกเริ่มแรงขึ้น ปะปนกับกลิ่นเหม็นอับ เหมือนกลิ่นจากที่ชื้นลึกใต้ดิน คละคลุ้งเต็มห้อง จนแม่ต้องยกมือปิดจมูก เด็กชายยังคงยิ้ม ยิ้มกว้างกว่าเดิม จนแก้มตึง ใบหน้าดูแข็ง เหมือนรอยยิ้มที่ถูกวาดด้วยมือใครบางคน ไม่ใช่รอยยิ้มจากหัวใจของเด็กจริงๆ แม่ครับ เขาพูดช้า เน้นทุกคำ เสียงเหมือนเลื่อนเข้ามาใกล้หู ทั้งที่เขายังยืนอยู่ห่างจากเตียงหลายก้าว ผมกลับมาหาแม่แล้วครับ แม่จำผมได้ไหม เสียงนั้นอ่อนหวาน แต่สั่นลึก เหมือนเสียงลอดผ่านน้ำ หรือออกมาจากที่อับทึบที่ไม่มีลมหายใจ แม่อ้าปาก แต่เสียงไม่ออก เธอรู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งอยู่ในลำคอ ขยับไม่ได้ พูดไม่ได้ แสงจากโถงทางเดินสั่นไหว เหมือนหลอดไฟจะดับ เงาของเด็กชายยืดยาวเข้าใกล้เตียง เร็วกว่าตัวจริงของเขา เหมือนเงานั้นมีชีวิตของตัวเอง แม่ขยับตัวถอยไปจนชิดหัวเตียง มือกดปุ่มเรียกพยาบาล แต่เสียงปุ่มนั้นเบามาก เบาจนเธอไม่แน่ใจว่ามันทำงานหรือไม่ เด็กชายก้าวเข้ามาอีกก้าว จนตอนนี้หน้าของเขาอยู่ใต้แสงไฟตรงปลายเตียง ผิวของเขาขาวซีด ซีดจนเกือบโปร่งแสง เหมือนผิวของคนที่อยู่ในความเย็นนานเกินไป เขาก้มหน้าเล็กน้อย มองแม่ด้วยสายตาที่นิ่งสนิท เหมือนคนที่เฝ้ารอคำตอบคำหนึ่งมาทั้งชีวิต แม่ครับ เขาเอ่ยอีกครั้ง เสียงทุ้มกว่าเดิมเล็กน้อย สั่นแผ่ว แต่ชัดเจน และในวินาทีนั้นเอง แม่ก็เห็นบางอย่าง บางอย่างอยู่ที่ใต้คอเสื้อของเขา บางอย่างที่ทำให้เลือดในตัวเธอเย็นลงในทันที บางอย่างที่ไม่ควรอยู่บนร่างของเด็กชายที่ยืนตรงหน้าเธอ แม่อยู่บนเตียงโรงพยาบาล ร่างกายผอมบางจนเห็นกระดูกชัดเจน ผ้าห่มสีขาวปกคลุมร่างที่สั่นเทา เสียงเครื่องมือทางการแพทย์ดังติ้งต่องไม่หยุด แสงไฟนีออนสาดลงบนใบหน้าที่ซีดเซียว ห้องเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจของแม่กับเสียงเครื่องวัดชีพจร หน้าต่างปิดสนิท ฝนกระทบกระจกเป็นระยะ กลิ่นยาฆ่าเชื้อฉุนจมูก แม่หลับตาแล้วแต่ความเจ็บปวดไม่เคยหลับ พยาบาลเดินผ่านประตู เหลียวมองแม่เพียงแวบเดียว แล้วก็เดินจากไป ไม่มีใครถามไถ่ ไม่มีใครถือดอกไม้ ไม่มีเสียงโทรศัพท์ดังแจ้งว่าใครมาเยี่ยม แม่เงยหน้ามองเพดาน สายตาว่างเปล่า มือที่เคยอุ้มลูกกำผ้าห่มแน่น หัวใจเต้นช้าแต่หนัก ทุกวินาทีเหมือนลากยาว ราวกับเวลาหยุดอยู่กับความเหงา เสียงฝีเท้าเด็กชายดังขึ้นจากทางเดิน เบาเหมือนกระซิบ แม่ละสายตาจากเพดาน ฟังเสียงนั้นตาลุกวาว เสียงใกล้เข้ามา ชัดเจนขึ้นทุกขณะ แล้วเด็กชายตะโกนเสียงดัง แม่ครับผมกลับมาแล้ว แม่ตกใจ ลืมตาเบิกกว้าง แต่ห้องรอบตัวยังว่างเปล่า เพียงเสียงสะอื้นของเด็กชายดังก้องในหัวใจ แม่พยายามหันตัว แต่ร่างกายอ่อนแรง ทุกอย่างเหมือนช้า เหมือนฝันร้ายที่ไม่สิ้นสุด ประตูห้องเปิดเองช้าๆ ลมเย็นพัดเข้ามา แม่เห็นเงาของเด็กชายยืนอยู่ตรงปลายเตียง ใบหน้าซีดเหมือนแม่ ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ปากของเขาไม่ขยับ เสียงของเขาอยู่ในหัวแม่เท่านั้น หัวใจแม่เต้นแรง เหมือนจะหยุดไปชั่วขณะ ความรู้สึกไม่ติง มือของแม่สั่น เหงื่อชื้นซึมตามหน้าผาก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท แต่ความหวังและความกลัวผสมปนเป เด็กชายเริ่มก้าวเข้ามา แต่เท้าของเขาไม่สัมผัสพื้น แม่พยายามลุก แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เขายื่นมือออกมา เสียงหัวใจแม่กระแทกดังในหู แม่กรีดร้อง แต่เสียงกรีดร้องนั้นเหมือนไม่มีใครได้ยิน มือของเด็กชายใกล้เข้ามา แม่เห็นนิ้วเล็กๆขาวซีดยื่นออกมาจากความมืด ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนลมฤดูหนาวพัดผ่านกระดูก แม่พยายามขยับปากจะเรียกชื่อ แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เหมือนถูกอากาศหนาๆกดทับ เด็กชายยิ้ม รอยยิ้มเย็นเยียบ แววตาของเขาไม่มีชีวิตชีวา เหมือนกระจกสะท้อนความเศร้า ทุกก้าวที่เขาเข้ามา พื้นห้องดูเหมือนขยาย เสียงเครื่องมือทางการแพทย์สั่นราวกับหัวเราะเยาะ แม่รู้สึกเหมือนร่างลอยออกจากเตียง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ลมหายใจเด็กชายเป่ารดหน้าผากแม่ กลิ่นเย็นชืดเหมือนดินในหลุมฝังศพ แม่หลับตาแน่น พยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงความฝัน แต่เมื่อเปิดตาอีกครั้ง เด็กชายอยู่ใกล้จนแทบจะแตะหน้าแม่ เสียงหัวใจแม่ดังเอียด ทุกนิ้วทุกข้อนิ้วสั่น มือเด็กชายจับมือแม่ เย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง แม่ดึงมือกลับ แต่มือเด็กชายยึดไว้แน่น ดวงตาของเขามองตรงเข้ามา เหมือนเจาะลึกเข้าไปในหัวใจแม่ แม่รู้สึกตัวเองลอยขึ้น ร่างไร้แรง ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มพร่า แสงไฟนีออนแหว่งแหว่งผนังห้องบิดเบี้ยว เสียงลมหายใจของเด็กชายดังชัดเกินจริง เหมือนอยู่ใกล้จมูกแม่ตลอดเวลา เด็กชายเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา แม่คุณลืมผมไปแล้วหรือ เสียงนั้นก้องกังวาน เหมือนอยู่ในหัวแม่ เหมือนมีใครหลายคนกระซิบซ้ำ แม่พยายามตอบ แต่ปากไม่ขยับ ใจแม่ร้องให้เงียบเงียบ แววตาเด็กชายเริ่มแปรเปลี่ยน จากเศร้าเป็นเย็นชา รอยยิ้มของเขากว้างขึ้น เหมือนมุมปากขยับโดยไม่ธรรมชาติ แม่สะดุ้ง ความหวาดกลัวแผ่เต็มตัว มือของแม่เย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด แล้วเด็กชายพูดอีกครั้ง แม่คุณคิดว่าผมยังเด็กอยู่หรือ น้ำเสียงเย็นเยียบ ราวกับความตายกระซิบใกล้ใบหู ร่างแม่สั่นสะท้าน ทุกอย่างรอบตัวหมุนวน แสงไฟนีออนกระพริบไม่หยุด เงาของเขาบิดเบี้ยว เหมือนอยู่ในความฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ แม่กรีดร้องอีกครั้ง แต่ไม่มีใครได้ยิน ห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจแม่ดังเอียดเอียด และเสียงเด็กชายที่ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ จนแม่รู้สึกว่าทุกอย่างในห้องนี้ กลายเป็นของเขาเพียงผู้เดียว แม่หลับตาแน่น หัวใจยังเต้นแรง มือของเด็กชายยังจับอยู่แน่น แต่ความหนาวเย็นค่อยๆจางลง ร่างของเขาเริ่มเลือนหาย เหมือนหมอกค่อยๆจางไปกับแสงไฟอ่อน เสียงฝนกระทบกระจกเบาลง ลมหายใจแม่เริ่มเป็นปกติ หัวใจไม่กระแทกแรงอีกต่อไป แม่ค่อยๆลืมตา เห็นเตียงรอบตัวกลับมาเป็นปกติ เครื่องมือทางการแพทย์สงบ ห้องเงียบสงบเหมือนก่อนหน้านี้ แม่มองไปที่หน้าต่าง เห็นฝนหยุดโปรยปราย แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องเข้ามา อบอุ่นและปลอดภัย ราวกับโลกนี้กลับคืนมา แม่ถอนหายใจลึก น้ำตาไหลริน ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นเพราะความโล่งใจ แม่รู้สึกถึงความรัก แม้ในเวลาที่ไม่มีใครมาเยี่ยม ในใจแม่ยังมีเสียงเล็กๆของเด็กชาย แม่แม่ไม่เคยลืมผม แม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงหน้า แต่ความผูกพันนั้นยังคงอยู่ อบอุ่นและสงบ เหมือนเสียงหัวใจที่กลับมาเต้นอย่างปกติ แม่ยิ้มเบาๆ จับมือของตัวเอง รู้สึกถึงความอบอุ่น และครั้งนี้ แม่ไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป แสงแดดอ่อนสาดเข้ามา อบอุ่นจนใจแม่สงบ ทุกอย่างรอบตัวกลับมาสงบ เหมือนโลกนี้ให้อภัย และแม่ก็พร้อมจะสู้ต่อไป ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก แม้ในความเหงาและความเจ็บปวดที่ผ่านมา